สวัสดีครับ พบกับคลิปวิดีโอการใช้งาน ArchiCAD นะครับ วันนี้จะมาเสนอหัวข้อในส่วนของการแก้ไขตัว Curtain Wall นะครับ นี่จะเป็นคำสั่งตัวนี้นะครับ Curtain Wall นะครับ อันนี้ก็เป็นคำสั่งที่อยู่ในตัวโปรแกรมมานานแล้วเนาะ Curtain Wall ตัวนี้นะครับ นี่ผมก็ตีเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะสอนวิธีการแก้ไขงานตัว Curtain Wall แล้วกันนะ เวลาที่เราทำการสร้างเสร็จแล้ว เราอาจจะไม่จำเป็นต้องลบก็ได้นะ เราสามารถทำการแก้ไขงานได้นะว่าอยากให้เปลี่ยนการ pattern ของตัวความกว้างหน้าต่างให้มันมากขึ้นน้อยลงเนี่ยเราเราต้องทำการแก้ไขได้ หรือต้องการลบในส่วนของตัวเฟรมบางส่วนออกนะครับ ว่าอยากให้บางส่วนที่เฟรมไม่ต้องการก็สามารถทำการเลือกลบได้เหมือนกัน หรือจะเขียนเพิ่มเติมใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจากการแก้ไขงานจากตัว pattern ตัวกระจกแล้วกันนะ อยากให้ช่องกระจกมันมีความกว้างมากขึ้น เล็กน้อยมากขึ้นเนี่ย เราสามารถทำการกำหนดค่าได้เลย อย่างเช่นตอนนี้ผมเลือกตัว Curtain Wall ที่ผมที่ผมเพิ่งสร้างไปนะครับ ขึ้นมา เสร็จแล้วผมก็ไปที่ setting ข้างบนนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถทำการมาหัวข้อนี้ได้เลย scheme ตรงนี้นะครับ scheme เราก็สามารถทำการกำหนดขนาดได้ อย่างเช่นตัวโปรแกรมเนี่ย มันก็จะมีให้การกำหนดขนาดนะว่าเป็นช่อง เอ บี ไหมด้านล่าง เอ บี เราสามารถทำการกดบวกเพิ่มได้นะครับ ก็เป็น สี่ คือเราสามารถทำการกำหนด pattern นะ สมมติผมตอนนี้ผมกำหนดมาเป็น A B C แล้วตรงด้านข้างความสูงขึ้นไปเนี่ยจะเป็นช่อง หนึ่ง สอง สาม เนี่ย pattern มันจะวิ่งตามนี้นะครับ ตอนนี้ระยะความยาวที่ของช่อง A B C ลงกันก็คือสองเมตรสี่ ถ้าตัวนี้ผมตีเกินสองเมตรสี่ปั๊บเนี่ย มันก็จะวนมา pattern เริ่มจาก pattern A เอ้ย pattern A ใหม่นะครับว่าวิ่งไป สองจุดสี่ ก็จะวิ่งต่อมาจาก pattern A A มาเรื่อยๆ A B C A B C ไปเรื่อยๆนะครับ ตาม pattern นี้ไปนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็สามารถทำการปรับเปลี่ยนได้เนาะ อย่างเช่นเราต้องการเพิ่มอย่างที่ผมบอกก็คือกดบวกได้เลย ก็จะเพิ่มช่องขึ้นมาให้อีกช่องหนึ่งนะครับ แต่ต้องการลบก็กดเครื่องหมายลบได้เลย ก็จะออกไป หรือถ้าการจะเปลี่ยนขนาดก็เปลี่ยนได้เลยครับ อาจจะพิมพ์ไปสองเมตรก็ได้ นี่ก็เป็นจุดแปดเหมือนเดิมก็ได้อะสมมตินะครับ เสร็จแล้วลองกดโอเคดู คือสังเกตว่าตรงช่องข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นช่องระยะรวมให้นะ ของตัวความยาวทั้งหมดนะ ตอนนี้สองเมตร ช่องสองเมตรกับช่องจุดแปด แปดสิบเซนเนี่ย รวมกันก็เป็น สองจุดแปด มันก็จะรวมให้เลย อย่างเช่นความสูงตรงนี้ผมก็เป็น สามจุดหนึ่ง นะครับ กดโอเคดูนะนะครับ เนี่ยก็แก้ไขให้นะ สังเกตอย่างที่ผมบอกคือมันจะเป็นการวิ่ง pattern นะว่าเป็นสองเมตรจุดแปด สองเมตรจุดแปด ตาม pattern ที่ผมวางไว้คือสองตัว A B A B ที่ผมวางไปนะ พอมันพอมันเลยช่อง B ปั๊บเนี่ยมันก็วิ่งมาช่อง A pattern A เริ่มใหม่เหมือนเดิมนะครับ ก็วิ่งไป สองจุดแปด สองจุดสองจุดแปด สองจุดแปด ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค นี่ก็คือการแก้ไขในส่วนของตัวช่องของตัว Curtain Wall ของเรานะครับ อันต่อมาคือการแก้ไขภายในแล้วกันนะ คืออย่างเช่นเราอยากจะลบบางส่วนออกนะครับ หรืออยากจะเป็นการ ขีดเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงหน้าตาของตัว Curtain Wall ของเราก็สามารถทำการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันนะครับ ลองกดที่ Edit ได้เลยนะ สังเกตว่าเวลาเราเลือก Curtain Wall ปั๊บเนี่ยมันจะมีช่องในหน้า Edit ในเวอร์ชัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ ArchiCAD ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราจะทำการแก้ไขได้ทั้งในหน้า ทู ดี ก็ได้ ทรี ดี ก็ได้ รวมไปถึงรูปด้านรูปตัดได้เลยนะครับ ทำให้การแก้ไขงานในส่วนตัวของ Curtain Wall เนี่ยเป็นการแก้ไขงานที่อิสระมากขึ้นนะครับ โอเค เราลองกด Edit ได้เลยนะครับ ตรงช่องนี้นะครับ มันจะขึ้นมา พอเราเลือก Curtain Wall ปั๊บมันจะขึ้นมาเลยช่องคำว่า Edit ครับ แก้ไขงานได้เลย สังเกตช่องด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับ จะเป็นการช่องเปิดตาปิดตานะครับ ว่าเราอยากเปิดตาปิดตาส่วนไหนบ้างนะ อย่างเช่นตอนนี้มันปิดตาตรงสอง skim grid ไว้อยู่นะครับ คือการแสดงผลของตัว Curtain Wall นะ ว่า Curtain Wall มันแสดงผลแบบไหนอยู่นะครับ คือตัว Curtain Wall มันเลยนะ อันต่อมาก็เป็นการเปิดปิดเฟรม Panel Junction พวกนี้นะครับ คือเราสามารถทำการเลือกเปิดปิดตาได้นะ อย่างเช่นตอนนี้ผมต้องการปิดตาตัวของตัวเฟรมแล้วกันนะ ออกไปก็คลิกหนึ่งทีที่หัวข้อเฟรมตรงนี้นะครับ มันก็จะปิดในส่วนของเฟรมออกไป ไม่ได้ลบออกนะครับ แค่ปิดตาเฉยๆนะ สามารถทำการแก้ไขงานได้ สมมติเราอยากให้เห็นเฉพาะตัว panel ก็พอละ ไม่อยากเห็นเฟรมก็เลือกปิดตาได้นะครับ ถ้าเกิดอยากให้เปิดตาเหมือนเดิมก็กดคลิกหนึ่งทีกลับมา คลิกทีก็มันคือการเปิดตานะครับ ก็เลือกได้นะ อย่างเช่นตอนปิดตา panel ก็คลิกหนึ่งทีที่ panel มันก็จะปิดออกไปเห็นไหม อยากเปิดตาก็คลิกหนึ่งที ในส่วนของคำว่า environment คือการสิ่งวัตถุที่เราไม่ได้เลือกนอกเหนือจาก Curtain Wall มันก็จะหายหมดเลยนะ สมมติเราทำตึกสูงอยู่เนี่ย เราคลิกเลือก Curtain Wall เรามาบางส่วนเนี่ย พอเราปิดตรง environment ปั๊บเนี่ย ไอตัวตึกทั้งหมดที่ไม่ที่นอกเหนือจาก Curtain Wall ที่เราเลือกเนี่ย มันก็จะหายไป เนี่ยลองคลิกดูนะ ผมปิดตาตรงนี้นะ มันก็เหลือเฉพาะตัว Curtain Wall ที่เราเลือกเท่านั้นนะครับ โอเค นี่ก็เปิดเหมือนเดิมก็ได้ หรือรวมถึงการ Curtain Wall Setting คือเราต้องการกลับไปหน้า Setting ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้ เปลี่ยน pattern ต่างๆ ได้หมดเลย หรือจะเปลี่ยนขนาดตัวเฟรมต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ขนาด panel ต่างๆ เปลี่ยนได้เลยนะครับ นี่คือการออกของข้อสุดท้ายนะครับ โอเค ต่อมาก็จะสอนวิธีการลบแล้วกันเนาะ อย่างเช่นผมต้องการลบเฉพาะเฟรมตัวนี้แล้วกัน ก็คลิกเลือกตัวเฟรมแล้วก็กดลบได้เลย มันก็จะหายไปนะครับ เห็นไหม ง่ายๆเลยนะครับ รวมไปถึงหน้าตานะ หน้าตาตัวเฟรมนะครับ ก็ปลดก็เปลี่ยนได้นะ อย่างเช่นเฟรมพวกเนี้ยนะครับ โอเค นี่คือการลบนะ ลบได้หมดเลยนะครับ ส่วนไหน ก็คือคลิกเลือกตัวมันได้เลยนะครับ แล้วก็กดลบได้เลยนะ กด backspace ก็ได้ กด delete ก็ได้นะครับ ก็ลบไป อันนี้คือการลบนะ สมมติผมต้องการเพิ่มแล้วกัน สมมติผมต้องการเพิ่มเฟรมตัวนี้นะ เฟรมมันเลี้ยวตรงนี้นะครับ ผมก็อาจจะใช้เครื่องหมายคำสั่งคำสั่งดูดแล้วกันนะ กด alternate ค้างไว้ หรือคลิกข้างบนนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกัน กด alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปดูดเฟรมตัวนี้มา เสร็จแล้วเราสามารถทำการ โทษทีโทษทีนะ กดดูดมา แล้วก็สามารถทำการคลิกตีได้เลย ผมสมมติผมมาทำการตีเฟรมที่มันกากบาทตรงนี้แล้วกันนะ ก็คลิกหนึ่งที ก็ตีได้เลย นี่ก็ได้เฟรมแล้วเห็นไหมหรือจะคลิกให้เป็นกากบาทก็ได้มันคลิกตีออกมา นี่ก็ได้เฟรมแล้ว คือถ้าเกิดลบง่ายๆก็คือคลิกเลือกในส่วนของตัวเฟรมที่เราต้องการลบแล้วกดลบได้เลยนะครับ ถ้าเราเลือกมากกว่าหนึ่งตัวก็กด shift ค้างไว้ก็เลือกอีกตัวต่อไปเรื่อยๆก็ได้ ลบได้หลายตัวทีเดียวนะครับ อันนี้คือการลบ ส่วนการเขียนเพิ่มก็คือเราต้องทำการดูดตัวเฟรมที่เราต้องการจะเขียนเพิ่มได้เลย ดูดมาเสร็จแล้วก็ตีได้เลยในหน้าตัว Curtain Wall ของเราเลยนะครับ อันต่อมาการเปลี่ยนสี panel เราก็คลิกที่ panel ได้เลยนะ สมมติว่าเราต้องการเปลี่ยนสีมากกว่าหนึ่งช่องก็กด shift ค้างไว้ก็เลือกไปนะครับ มันผมเปลี่ยนสักสามช่องนี้แล้วกัน เสร็จแล้วกดที่หน้า setting ตรงนี้ของ panel นะครับ ก็เปลี่ยนได้ ตอนนี้เป็น glass blue อยู่ผมอยากเปลี่ยนให้เป็นสีเอาเป็น glass dark ก็ได้อะแล้วก็ลิงก์หมดเลยแล้วกันนะลิงก์ลูกโซ่ เสร็จแล้วกดโอเค มันก็เป็น glass dark เห็นไหมหรือเราสามารถทำการดูดฉีดได้เหมือนกันนะ ดูดก็กด alternate ค้างไว้นะครับ ต้องการฉีดก็กด Ctrl Alternate ค้างไว้เหมือนกันนะ แล้วก็ฉีดในส่วนของ panel ที่เราต้องการจะเปลี่ยนสีมัน มันก็จะเปลี่ยนสีให้เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยนะ การเปลี่ยนแปลงก็รวดเร็วนะครับ รวมไปถึงหน้าตาตัวของตัว Curtain Wall นะครับ เราสามารถทำการเปลี่ยนแปลงได้นะ อย่างเช่นตอนนี้ผมต้องการเปลี่ยนให้มันมีเอียงโค้งมาตรงนี้แล้วกันนะ ผมก็ให้มันโชว์ตัว skim setting ตรงนี้แล้วกันเห็นไหมตัวนี้จะโชว์หน้าตาตัวขึ้นมา เส้นสีฟ้านี่คือกรอบของตัว Curtain Wall ที่เราตีเข้าไปนะครับ เราสามารถคลิกระหว่างตัวด้านขอบมันก็ได้นะ แล้วผมก็คลิกให้มันโค้งก็ได้นะ นี่นะครับ Curtain Wall มันก็จะโค้งตามเห็นไหมในส่วนข้างบนนี้มันไม่เกี่ยวนะ มันเป็นการโชว์ของตัว ตัว skim grid ของมันเฉยๆนะครับ เป็น pattern มันวิ่งเฉยๆ แต่จริงๆแล้ว Curtain Wall เหลือแค่นี้นะครับ สมมติผมต้องการแค่โค้งอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อันนี้มันดูเกินมาผมก็คลิกลบมันได้นะครับ ตัวนี้ ไม่โดนนะครับ มาลบมันไป เกินออกมาก็ลบออกนะครับง่ายๆ เสร็จแล้วลองกด อี เอส ซี ออกมาดูนะครับ กด อี เอส ซี ออกมา นี่เห็นไหมสังเกตเลยผมก็ได้ตัว Curtain Wall ที่ผมทำการแก้ไขงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มีการแก้ไขงานที่ ง่าย นะครับ อย่างที่บอกคือในตัวเวอร์ชันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เราสามารถทำการแก้ไขงานในหน้าแปลนก็ได้นะครับ รวมถึงในหน้ารูปด้านก็ได้เหมือนกัน ลองดูกลับมารูปด้านดูก็ได้นะ รูปด้านหนึ่งนะครับ นี่ผมก็ได้ตัวรูปด้าน ตัว Curtain Wall ผมมานะ ผมก็เห็นไหมสังเกตว่าถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆเนี่ย ไม่สามารถทำการแก้ไขงานในรูปด้านได้เลยนะ ก็แก้ไขได้นะครับ อย่างที่บอกก็คือมันดูด เขียนตีในหน้ารูปด้านนี้ได้เลยนะครับ อ๋อ อันนี้ไม่ได้นะครับ โอเค เขียนในรูปด้านไม่ได้ หรือจะย้ายในรูปด้านก็ได้นะครับ ย้าย ย้ายเพิ่มเติมเนี่ยย้ายได้นะครับนี่ ย้ายขึ้นมาก็ได้เหมือนกัน นะครับ ออกมาลองดู 3D นะก็จะอัปเดตตามนะก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาละ เห็นไหมตรงนี้ นะครับรวมถึงในแปลนนะอย่างที่บอกคือแก้ไขงานในแปลนได้เหมือนกัน กดคือสามารถทำการเลือกตัว Curtain Wall เนี่ยสังเกตว่ามันจะขึ้นคำว่า edit ทั้งหน้า ทู ดี ทั้งหน้า three D แล้วก็รูปด้านเลย รวมถึงรูปตัดด้วยนะครับ section ต่างๆ ก็รวมเลย ก็ทำการย้ายได้หมดเลยนะ ตัว panel ตัวนี้อยากย้ายไปไหนก็คือเลื่อนได้เลย จะย้ายก็ได้หรือจะทำการ copy เพิ่มเติม ได้หมดเลยนะครับ ย้ายไป ครับ ย้ายได้นะครับย้ายอิสระมากขึ้นนะทำให้การแก้ไขงานมีความสะดวกมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ จบในส่วนของการแก้ไขงาน Curtain Wall นะครับ ถ้าเกิดมีคำถามหรือสงสัยส่วนไหนนะ สามารถทำการคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ